พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันอังคาร ตรงกับวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 130 ล้านวิว ก็ได้ฉลองกันครับ สำหรับข่าวทะลุไมค์ แต่สิ่งที่อยากจะเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังนิดเดียวเท่านั้น เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หลายคนบอกเชื่อบุญรวีซะแล้วก็ดี หลายคนฟังหูซ้ายไปทะลุหูขวา ผมอยากให้สนใจนิดเดียวผมจะไม่ใช้เวลามาก คือไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย เบต้าวันนะมันชื่อเบต้าวัน ได้รับอนุญาตจากอย.และได้รับอนุญาตให้โฆษณาได้จากอย.ที่เขาเรียกว่ามีใบคอ เป็นสารสกัดจาก ยีสต์ขนมปังซึ่งดีที่สุด ผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียวอชิงตัน และอีกหลายมหาลัย นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยเนี่ย ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข และเป็นนักวิจัยดีเด่น เอาผลงานการวิจัยของมหาลัยที่ผมว่าเนี่ย จากภาษาอังกฤษมาแปลเป็นภาษาไทย แล้วมาทำเป็นหนังสือ เล่มใหญ่ๆเลยผมก็ซื้อมาอ่านจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย เกี่ยวกับผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด เรื่องของเบต้ากลูแคน นี่ครับ คือถ้าไม่ดีจริงเนี่ยคนอย่างปลัดกระทรวงคนอย่างนักวิจัยดีเด่น อย่างศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์ คงไม่เอามาพูดอย่างนี้แหละครับว่าดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ คือมันเข้าไปสร้าง macrophage เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่า เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ มันไปสร้างไอ้ตรงนั้น แล้วไอ้เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ที่เขาเรียก macrophage เนี่ย มันจะลอยอยู่ในเลือดเราในเส้นเลือด มันเจอเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยมันจะปลาดเข้าไปฆ่าทิ้ง นี่คือผลการวิจัยของมหาลัย ฮาร์วาร์ดและอีกหลายมหาลัย ศูนย์สุขภาพเบต้าวันก็สั่ง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาจากสหรัฐอเมริกาบ้างจากเยอรมันบ้าง เอามาผสมกับวิตามินและก็ขออนุญาตอย. อย.ให้อนุญาตว่า ให้โฆษณาได้นะครับบอกว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ ผสมวิตามินโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว <laughs> แค่นี้ก็รู้แล้ว ฉะนั้น สั่งซื้อได้ครับ ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดเอางี้ก็แล้วกันเอาง่ายๆวันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ไม่ใช้เวลาอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าอยากจะคุยเรื่องข่าวคราวเบื้องหลังซึ่งมันมีลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน วันนี้วันที่1กรกฎาคม 2568 ศาล รัฐธรรมนูญได้นัดหมายไว้ จะนำเรื่องที่สวร้องเข้าไปที่ศาล ให้วินิจฉัยเรื่องของนางสาวแพทองธารชินวัตร ว่าผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรงหรือเปล่า ถ้าผิดจริยธรรม วันนี้ศาลจะสั่งให้ นำเอาเรื่องราวของนางแพทองธาร เข้าสู่ที่ประชุม แต่จะ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่โอ้วันนี้มาลุ้นกัน วันนี้มาลุ้นกัน แต่วันนี้ ผมหักหัวไปอย่างนี้ พาดหัวขึ้นหัวตัวเท่าหม้อแกงว่า ทหารล้างคุกรอนักการเมือง ฮุนเซนไม่รับนักการเมืองจากพรรคการเมืองไทยเข้าไปในเขมรเพราะมันปิดด่านไง ไทยก็ปิดด่านเขมรก็ปิดด่าน ถามว่าทหารล้างคุกเอ้าทำไมเขาจะไม่ล้างคุก ไอ้ทำไมเขาจะล้างคุกไม่ได้ เขาไม่ได้คิดปฏิวัติ เขาไม่ได้คิดยึดอำนาจ เหมือนสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานักข่าวไปเอาไมค์ไปจ่อปากถาม ว่าท่านครับ ท่านขา จะมีปฏิวัติมียึดอำนาจไหนไหนไหนใครพูดใครพูดเอาตัวมาที่ใครพูด ยังไม่เคยคิดเลยคือเขาไม่คิดเลยครับวันนี้ก็ยังไม่คิด วันนี้ก็ยังไม่คิด แต่ผมบอกว่า เขาจะล้างคุกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา ให้มันสะอาด เพื่อต้อนรับอะไรบางอย่างก็ได้หรือไม่ต้อนรับอะไรบางอย่างก็ได้ให้ไปคิดเอาเองก็แล้วกัน แต่ถามบุญรวีว่าสนับสนุนการยึดอำนาจไหมโนครับผมไม่สนับสนุนการยึดอำนาจ เพราะมันจะพาบ้านเมืองเข้ารกเข้าพง จะถูกต่างชาติเขาบอยคอต แต่ถ้าไม่ยึดอำนาจวันนี้ก็หนักหนาสาหัสพอแล้วกับการบริหารราชการแผ่นดินของพรรคเพื่อไทย พี่น้องยากจนกันทั่วประเทศพี่น้องเดือดร้อนกันทั่วประเทศ จะชิบหายวายป่วงจะไม่มีแดกไม่มีกินกันแล้วครับ จนกระทั่งพี่น้องทั้งหลายมารวมพลังปกป้อง อธิปไตยกันที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิเมื่อวันเสาร์ที่ 28 พอไปวันนั้น ก็มีพรรคการเมืองเพื่อไทยก็ดีพรรคการเมืองพรรคประชาชนก็ดี เหมือนกับโดนรัฐประหารหลอนทั้งแดงทั้งส้ม โอ้ยพาเหรดออกมาอัดม็อบ ออกมาอัดพี่น้องประชาชนที่ออกมาด้วยความ เขาเรียกอะไร ด้วยความเป็นประชาธิปไตย ทั่วโลกเขาก็ทำกันอย่างนี้เมื่ออึดอัดพึ่งอะไรใครไม่ได้ ก็ออกมาประท้วงออกมาบอกกล่าวออกมาพลั่งพลูความรู้สึกที่มีอยู่ในหัวใจ บางคนอาจจะเลยเถิดไปถึงขั้นรัฐประหารว่าเอ้ยเอาสักทีเถอะแต่บางคนก็ไม่เห็นด้วย คนที่อยู่อนุสาวรีย์เป็นแสนคน ไอ้เห็นด้วยก็มีไอ้ไม่เห็นด้วยก็เยอะ มันเป็นปกติของระบอบประชาธิปไตยนี่คือความสวยหรูของระบอบประชาธิปไตย ทุกคนมีความเห็นไม่ตรงกันไม่มีปัญหาหรอก แต่พรรคการเมืองออกมาเหมือนกับโดนหลอนเนี่ย กลัว กลัว กลัวทำไมมึงไม่ชั่วแล้วกลัวทำไม เอางี้วันนี้มึงเตรียมกันแล้วกัน ว่ามึงจะหนีออกทางไหน ทางเขมรน่ะเลิกฮุนเซนเขาไม่ให้มึงไปหรอก เขาไม่ให้มึงไปหรอกทางนั้นน่ะไม่ว่าใครทั้งนั้นน่ะมึงหาที่ออกเอาก็แล้วกันเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเผื่อมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น นะแต่ผมเนี่ยไม่ได้ยุแยงตะแคงรั่ว ถามความรู้สึกผม ในฐานะก็เป็นคนที่รักประชาธิปไตยผมไม่เห็นด้วยในการยึดอำนาจ ฉะนั้นการเรียกร้องให้นายกแพทองธารเนี่ยลาออกจากตำแหน่งเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะเธอมีพฤติกรรมที่ทรยศขายชาติ จากกรณีทิปคลิปอัปยศ ที่คุยกับอังเคิลฮุนเซน แล้วก็พาดพิงไปถึงพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง บอกว่าพลโทบุญสินเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับนายกรัฐมนตรี แล้ว ก็อย่าไปเชื่อพูดดูเท่ พี่น้องประชาชนที่เขาไปชุมนุมกันเมื่อวันเสาร์ที่28เนี่ย เขาก็แสดงความรู้สึกว่าเฮ้ย มึงจะพายเรือให้โจรนั่งเหรอถอนตัวมาสิวะ ถอนตัวออกมา ทุกคนมีความเห็นอย่างนี้กันทั้งนั้น มีความเห็นร่วมกันว่าอดีตนักโทษเด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย ที่เป็น ที่เป็น เขาเรียกอะไร หัวใจของพรรคการเมืองนั้นนะ มันสมควรจะต้องติดคุก เพราะเป็นคนไทยทำผิดก็ต้องติดคุก ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของคนไทย อย่าไปค่อนแคะว่ามีคนเท่านั้นมีคนเท่านี้ผมบอกได้เลยมีหลายหมื่นนับแสนคน แล้วเขามีนัดกันอีก วันที่4วันที่15วันที่4วันที่8วันที่15วันที่25 30อะไรเนี่ย นะ จะตรงกับวันไต่สวนหรือเปล่า จะตรงกับวันไต่สวนของศาลฎีกาหรือเปล่าไม่รู้เพราะศาลฎีกามีกำหนดนัดไว้นะ วันที่4วันนี้ก็เอาเรื่องแพทองธารก่อน ศาลรัฐธรรมนูญ วันที่4เอาเรื่องของทักษิณชั้น14วันที่8วันที่15วันที่18 25และ30ทั้งเดือน ทั้งเดือนนั่นคือเรื่องของชั้น14เรื่องของชั้น14โรงพยาบาลตำรวจซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้รอรับมีดเตรียมเชือดไว้แล้ว ทีนี้นายกแพทองธารเนี่ย ในวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมพิจารณาว่าจะรับหรือไม่กับคำร้องของ36 สว ที่เสนอให้ถอดถอน นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง กรณีไอ้คลิปอัปยศ เพราะคำร้องเนี่ยยื่นโดยนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภา เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 36 คนเป็นสว ออกมาบอกว่า นางสาวแพทองธารในฐานะนายกเนี่ย ขาดคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรี ขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และมีพฤติกรรม ที่ผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง เข้าข่ายความผิดตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 6 ถ้าหากวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้พิจารณา ก็ อาจจะทำให้ นางสาวแพทองธารอาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ 36 สวได้ยื่นคำร้องต่อศาล ทีนี้ การเมืองมันจะเป็นยังไง ยุ่งอีลุงตุงนางครับ ยุ่งอีลุงตุงนาง เมื่อวานนี้คนถามผม บอกว่าพี่บุญรวีไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ เรื่องของที่มีข่าวรัฐบาล จะจับพลโทบุญสินแม่ทัพภาค2ไปขัง ผมบอกเลอะเทอะ เหลวไหลมันออกมาจากฝั่งฮุนเซน นะออกมาจากฝั่งฮุนเซน บอกว่ารัฐบาลไทยเนี่ยมีแผนจะจับ แม่ทัพภาค2เข้าคุกเพื่อเอาใจกัมพูชา ผมก็มาไล่ดูข่าว ก็มีข่าวจาก ผู้จัดการ online ครับ ออกมาพาดหัวอย่างนี้ ฮุนเซนขยี้อุงอิง แฉวงในฝั่งไทยบอกมีแผนจับแม่ทัพภาคสองเข้าคุกเพื่อเอาใจกัมพูชา ตามข่าวอย่างนี้ครับ บอกว่าฮุนเซน ซัดอุงอิง ด่าผู้นำทหารของตัวเองเพื่อเอาใจต่างชาติเป็นกบฏ ยืนยันตนไม่เคยเอ่ยถึงแม่ทัพภาคสองเลย เพราะเข้าใจความมุ่งหมายของทหารในการปกครองประเทศ และตนไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องภายในประเทศไทยอย่ามาอ้างว่าเป็นกลยุทธ์ทางเจรจา รู้จักฮุนเซนน้อยไปพร้อมกระแฉมีข่าวลับๆจากฝ่ายไทยว่า หากแพทองธารมีอำนาจแข็งแกร่งจะจับแม่ทัพภาคสองเข้าคุก นี่เป็นข่าว เมื่อวันที่ 27 มิถุนา จากสำนักข่าว Fresh News Fresh แปลว่าสดนะครับ Fresh F R E S H Fresh News เป็นข่าวสด ของกัมพูชา ไอ้ข่าวสดของกัมพูชาก็ได้รายงานเพิ่มเติมเกี่ยวคำปราศัยของฮุนเซน ที่จังหวัดพระวิหาร ในประเด็นของนางสาวแพทองธารนายกไทย กล่าวหาดูหมิ่นแม่ทัพภาคที่สองระหว่างสนทนาทางโทรศัพท์กับฮุนเซน บอกว่าฮุนเซนได้เรียกพฤติกรรมที่นายกรัฐมนตรี ของประเทศหนึ่งพูดคุยกับต่างชาติ โดยการทำร้ายผู้บัญชาการทหารของตัวเองเพื่อเอาใจชาวต่างชาตินั้น ถือว่าเป็นกบฏ ฮุนเซนบอกว่าการกระทำเช่นนี้ ถือเป็นการทรยศต่อแผ่นดินหรือไม่ แต่ในกัมพูชาการสมคบคิดกับต่างประเทศ ดูหมิ่นผู้บัญชาการทหารของตัวเอง ถือเป็นความผิดฐานทรยศต่อแผ่นดินในประเทศไทย ฉะนั้นการกระทำเช่นนี้อาจจะถือเป็นเรื่องปกติ แต่ในกัมพูชาไม่อนุญาต ให้วิพากษ์วิจารณ์และดูหมิ่นกองกำลังทหารของตัวเอง ฮุนเซน ก็เล่าต่อไป นะบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ฮุนเซนไม่เคยเอ่ยถึงแม่ทัพภาคสองของไทยเลย ยกเว้นวันนี้ ก็เพราะเข้าใจถึงความมุ่งมั่น ของผู้บัญชาการทหารในการป้องกันประเทศ เพราะไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการ กองทัพกัมพูชาหรือประเทศอื่นใด เขาก็มีนิสัยที่ไม่อาจจะก้มหัวให้ใครได้ ฮุนเซนบอกว่าฝ่ายไทยได้เปิดเผยอย่างลับๆผ่านเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของเขา เมื่ออำนาจของแพทองธารแข็งแกร่ง แม่ทัพภาคสองอาจจะถูกตัดสินจำคุกได้ สำหรับฮุนเซนเองเขาไม่เคยดูหมิ่นหรือทำร้ายผู้บัญชาการทหารของไทยคนไหนเลย แต่สงสัยว่าทำไมนายกรัฐมนตรีของไทย จึงกล้าดูหมิ่นแม่ทัพของตนเองเพื่อเอาใจเขา ทั้งที่เขาไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องราวภายในประเทศไทยเลย ฮุนเซนฝากถึงนายกของไทยว่าท่านอย่าใช้คำว่ากลยุทธ์ในการเจรจากับกัมพูชา ในประเด็นชายแดนเพื่ออธิบายให้ประชาชนของเขาเข้าใจว่า เป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะดูหมิ่นแม่ทัพของตัวเองในลักษณะนี้ ท่านรู้จักฮุนเซนน้อยไป อย่ามาใช้กลยุทธ์เพื่อหลอกลวงในการเจรจานี่คือเนื้อความ ใน online ของ ผู้จัดการครับ ที่ผมเอามาเป็นพยานหลักฐานเพื่ออ้างซึ่ง มันอาจจะเป็นเรื่องไม่จริง มันอาจจะเป็นการปลุกจากกัมพูชาก็ได้ นะเพื่อให้ แพทองธารเสียหายเพื่อให้แพทองธารเนี่ย ทะเลาะกับแม่ทัพภาคสอง แต่จริงๆแล้วเจอกันแล้ว แต่เจอกันแบบหน้ามึนๆ คือผมดูแล้วท่านเป็นคนถ้าเจอประชาชนนะท่านยิ้มแย้มแจ่มใส คนมาให้ดอกไม้หรืออะไรหรือไม่ให้ดอกไม้ท่านเป็นคนดีนะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เจอนายกแล้วท่านหน้ามึนๆครับ ท่านหน้ามึนๆแต่ท่านก็ให้ความเคารพนะ อันนี้ก็ตามบริบทกรรมข้อเท็จจริงแต่เรื่องนี้ผมว่ามันไม่จริงหรอก มันไม่จริงหรอกที่จะจับแม่ทัพภาคสองเนี่ยมันไม่จริง <laughs> มีแต่แม่ทัพภาคสองก็จะจับคนอื่น จะจับคนอื่นถ้า ไม่ปฏิบัติตาม กฎอัยการศึก เพราะกฎอัยการศึกมันเป็นกฎหมาย มันเป็นกฎหมายจะจับใครก็ได้ถ้าคนนั้นทรยศต่อบ้านเมืองคนนั้นขายชาติคนนั้นเอาความลับไปบอกชาติอื่นที่ทะเลาะกันอยู่เวลานี้ มันมีความผิดอยู่แล้ว นะมันมีความผิดอยู่แล้วฉะนั้น กองทัพภาคที่สองเขา ก็เตรียมอะ เตรียมอะไรวะบุรวีก็เตรียมล้างคุกรอไง จับแล้วไปขังที่ไหนเขาไม่ได้ไปขังสถานีตำรวจ มันเป็นไปตามกฎอัยการศึกตามกฎหมายทหาร ขึ้นศาลทหาร เมื่อขึ้นศาลทหารก็ต้องไปขังไว้ในเรือนจำทหาร ก็เลยวันนี้ก็ผมก็เลยมาขึ้นพาดหัวว่าทหารล้างคุกรอนักการเมืองไง เพราะไอ้นักการเมือง ปากพร่อยมันเยอะไง นักการเมืองปากพร่อยมันเยอะฉะนั้นผมถึงบอกว่านี่คือการ ดิ้นเฮือกสุดท้าย ของคนชื่อแพทองธารชินวัตรและคนชื่อทักษิณชินวัตรครับ สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามินอ e และโคเอนไซม์ Q10 ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบ 10 ปี ซื้อ 4 ขวดแถมฟรี 1 ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์